ขอเจริญพรท่านพุทธศาสนิกชนทุกคนทุกท่าน ท่านผู้อำนวยการภนิดานพชำนาญ ผู้อำนวยการโรงเรียนชุมชนวัดขันเงิน คณะคุณครูพ่อแม่ผู้ปกครอง และธรรมะสวัสดีลูกๆนักเรียนทุกๆคน ธรรมะประจำเดือน กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2565 ซึ่งในวันนี้ตรงกับวันที่ 14 กุมภาพันธ์ ก็จะขอพูดธรรมะในหัวข้อที่ว่า รักอย่างไรจึงจะทำให้โลกนี้นั้นน่าอยู่ ซึ่งตามความนิยมของท่านทั้งหลายแล้ว ในวันนี้ก็เป็นวันแห่งความรัก ในทางพระพุทธศาสนาเราเรียกความรักว่าเมตตา โรโกปถัมภิกาเมตตา ความรักความเมตตาทำให้เรานั้นอยู่ร่วมกันในโลกนี้อย่างมีความสุขได้ ในเบื้องต้นนี้ก็ขอพูดความรักความเมตตาที่เราท่านทั้งหลายนั้นพึงมีต่อกัน5สถานด้วยกัน ประการที่1คือความรักในพระพุทธเจ้า ในพระธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า และพระสงฆ์สาวกของพระพุทธเจ้า ประการที่2คือความรักความเคารพในพ่อแม่ผู้ให้กำเนิดก่อเกิดเรามา ประการที่3คือความรักในครูบาอาจารย์ ผู้ให้ความรู้วิชาความสามารถต่างๆให้แก่เรา ประการที่4คือความรักญาติพี่น้องผู้ก่อเกิดร่วมสายเลือดเดียวกัน และประการที่5คือความรักเพื่อนมนุษย์และสรรพสัตว์ทั้งหลายที่เกิดร่วมโลกเดียวกัน ความรักทั้ง5สถานนี้เป็นความรักที่เราท่านทั้งหลายนั้นควรก่อให้เกิดให้มีขึ้นในจิตในวิญญาณของเรา ถ้าเราทำได้ก็ถือว่าเป็นความสุขความเจริญแก่เรา อีกประการหนึ่งท่านทั้งหลาย รักที่จะทำให้เรานั้นอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข รักที่จะทำให้โลกนี้นั้นมันน่าอยู่ยิ่งยิ่งขึ้นไป ก็จะต้องเป็นความรักที่บริสุทธิ์เป็นความรักที่ประกอบไปด้วยคุณธรรม เรียกว่าเป็นความรักเป็นเมตตาโดยแท้ นั่นก็คือ 1. รักที่จะไม่เกลียด 2. รักที่จะไม่โกรธ 3. รักที่จะไม่อิจฉา 4. รักที่จะไม่อาฆาตพยาบาทจองเวรต่อชีวิตใดๆ ถ้าเกิดว่าเราท่านทั้งหลายมีความรักดัง4ประการนี้แล้ว คนที่เราไม่เคยรักเราก็จะรักเขา คนที่เราเคยเกลียดเคยอาฆาตพยาบาทเคยผูกเวรกันมาเราก็สามารถรักเขาได้ ถ้าเรา มีความประพฤติปฏิบัติไม่ว่าจะเป็นความคิดเป็นคำพูดหรือการกระทำที่ไม่ประกอบไปด้วยความโลภความโกรธความหลงความอิจฉาริษยาหรือความอาฆาตพยาบาทแล้วความคิดความพูดหรือการกระทำของเราก็จะเป็นไปเพื่อประโยชน์สุขเพื่อความเจริญรุ่งเรืองทั้งแก่ตัวเราและผู้อื่น ฉะนั้นความรักดังกล่าวนี้จึงได้ชื่อว่าเป็นความรักที่จะทำให้โลกนี้นั้นน่าอยู่ยิ่งขึ้น จึงกล่าวได้ว่า รักที่จะทำให้โลกนี้นั้นน่าอยู่ยิ่งขึ้นนั้นก็คือรักที่จะไม่เกลียด รักที่จะไม่โกรธรักที่จะไม่อิจฉารักที่จะไม่อาฆาตพยาบาทจองเวรซึ่งกันและกัน ฉะนั้นก็ขอฝากธรรมะเนื่องในวันแห่งความรัก ให้ท่านทั้งหลายได้ไตร่ตรองนำไปพิจารณาและนำไปประพฤติปฏิบัติเพื่อก่อให้เกิดประโยชน์สุขในการอยู่ร่วมกันทั้งในครอบครัวของเรา ในชุมชนของเราในจังหวัดของเราในประเทศของเราและในโลกของเรา ฉะนั้นเมื่อท่านทั้งหลายได้ประพฤติปฏิบัติดังกล่าวแล้วก็จะก่อให้เกิดความสุขความเจริญอย่างมากมายมหาศาลเรียกว่าทำชีวิตของเรานั้นให้เป็นประโยชน์ต่อส่วนรวมคือสรรพสัตว์ทั้งหลาย ฉะนั้นจึงขอฝากธรรมะให้กับท่านทั้งหลายได้รับฟังไว้เพียงแค่นี้ขอความสุขความเจริญจงบังเกิดมีแก่ท่านทั้งหลายโดยทั่วกันทุกคนทุกท่านเทอญ เจริญพร